นี่เด้อพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องกิน ลุยสวนตีนไก่ เรียกว่าลุยสวน
ชวนเรียนเสสวน
เอาเสสวนบ่แม่นลุยสวนเสสวน พากันเออเออเอออืม มีคนหนึ่งกินน้ำบ่ได้เฮ้ยมีหนึ่งคนกินน้ำบ่ได้
ว่าเฮ็ดอันนั้นออกไป
มีอีหลาคำแพงกินน้ำบ่ได้ แม่หมูกินเนาะเขา อืม อืมอืมอืม
ใช้บันไดทางเดินลงไปแบบคนปกติ แต่เขานั้นกลับมีแผนการอื่น เขาได้นิ่งเฉยต่อเจ้าหน้าที่
พี่น้อง
ข้อยมากินอยู่บ้านข้อย
เสสวน
ว่าแซ่บติดใจ
เสสวนเสสวน สีซอส
อย่าพาเอากุ้งกินนะพาเอา โอ้ยเอาลงทีหลัง
ให้มันเดือดก่อนแป๊บนึง
แป๊บเดียวมันก็สุก แต่สิใส่ใส่หมู
เสสวนเสสวนเสสวน
อืม
น้ำจิ้มเราบ่มีเดะ
อันนี้เสสวนตัวเสสวนตัวเสสวนตัว
แต่ว่ากินอันที่ว่าที่ใส่น้ำจิ้ม
เสสวนตัวเสสวนตัวให้ได้หั่นบีบมะนาวใส่กับก้อยอันนี้
เออ หั้นแหละบ่มีน้ำจิ้มอันนั้นเด้
น้ำจิ้มหยัง
แบบสุกี้
อ๋อ
ในเซเว่นให้ได้ไปซื้อเอาในเซเว่นน้ำจิ้มสุกี้ ไปซื้อไป
เอาบ่
สิไปซื้อดอก
แล้วมาใส่อันนี้
ขี่รถไปซื้อให้
เซเว่น
อยู่งานมันบ่มี ไปไปนำกันเถอะปะ
ป้า มึงคือบ่มีเงินฮะ ฮะ ไปตั้งไปจะคบเถอะเฮ้ย ตะกุนโตเฮ้ย เขาบ่อยากคบแท้ เจน้ำจิ้มก็บ่มีเงิน แม่นบ่ <laughs> แม่นบ่อีหล่ะ แม่นบ่ ไม่ต้องไปอยากคบแท้ฮะ เลิกคบกันได้บ่ โอ้ย เฮาซื้อเบิดเป็นพันหมู่บอกให้ออกน้ำจิ้มบ่มีเงินมันก็เบิดเท่านั้นนะเว้ยบ่คบได้บ่เว้ย เฮาบ่ พี่น้อง น่ากินบ่น่ากินบ่ เหลือหอยที่บ่ได้ใส่ หล่นแต่เปะหล่นแต่เปะเลยหมอแต่โปะ บ่ถ่ายดอกตอนกินย้านบ่ทันหมู่ สิสิถ่ายบ่สิเฮาถ่ายอยู่บ่เฮ้ยตอนกินน่ะบ่เฮ้ย สิเฮาถ่ายอยู่บ่ตอนกินฮะ เฮาบ่อยากถ่ายนะเฮาย้านบ่ทันหมู่อะ น่ะ
ตักน้ำลงแล้วต้มนะ ที่ยายเมื่อยายนี่คือคนของมา